สวัสดีครับ ร้านเครื่องสแกนโค้ด OBD2 ครับ คลิปนี้จะเป็นรีวิวตัวเครื่องสแกนตัวใหม่รุ่นใหม่ของทางร้านนะครับ จะเป็นเครื่องสแกนโค้ดเช็คโค้ดเช็คระบบไฟเช็คแบตเตอรี่นะครับ รุ่นนี้จะเป็นเมนูภาษาไทยครับ จะเป็นรุ่นที่ทางร้านสั่งทำพิเศษมานะครับ ใส่เมนูภาษาไทยในราคาเบาๆนะครับ เดี๋ยวมาเช็คกันนะครับคันนี้ไฟเครื่องโชว์นะครับ เดี๋ยวมาเช็คหาสาเหตุกันนะครับ เมนูภาษาไทยครับใช้ง่ายตัวนี้ เดี๋ยวทางร้านจะมีเป็นคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดให้อีกทีนะครับ เดี๋ยวมาเช็คดูก่อนว่าเกิดจากอะไรนะครับ เช็คออกมานะครับ เจอโค้ดนะครับ P0113 นะครับ เซ็นเซอร์อุณหภูมิอากาศเข้านะครับ เกิดจากชุดอุปกรณ์ Air 4 นะครับ ตัวเครื่องจะแปลโค้ดให้เป็นภาษาไทยเลยนะครับ ตัวนี้เข้าใจง่ายครับ ใช้ง่าย เดี๋ยวไปลบโค้ดกันครับ ก่อนอื่นนะครับ ดับเครื่องก่อน แล้วก็ on switch นะครับ on switch แล้วก็กดลบโค้ด ยืนยัน ลบโค้ดเรียบร้อย เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องนะครับ โอเค ไฟเครื่องหายแล้วนะครับ ลบโค้ดแล้ว เดี๋ยวไปดูลูกเล่นอย่างอื่นกันนะครับ ก็จะมีดูค่า Data นะครับ ดูค่าในเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ แบบเรียลไทม์ อย่างเช่นตัวนี้ความร้อนน้ำหล่อเย็นนะครับ ค่าหัวฉีดนะครับ ความเร็วรถองศาไฟจุดระเบิดนะครับ รถมีเซ็นเซอร์อะไรก็จะโชว์ตรงนี้นะครับ เราสามารถดูเป็นแบบกราฟได้ครับ เพื่อดูค่าสูงสุดต่ำสุดหรือว่าค่าขึ้นลงของเซ็นเซอร์ต่างๆครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็สามารถทดสอบระบบต่างๆได้ครับ ทดสอบเซ็นเซอร์ต่างๆได้นะครับ ทดสอบการทำงานของเซ็นเซอร์ต่างๆ นอกจากนั้นยังเช็คแบตเตอรี่ได้ครับ เช็คแรงดันแบตเตอรี่นะครับ เช็คความเสถียรของไดชาร์จนะครับ จะดูเป็นกราฟเทียบค่าการสวิงของไฟนะครับ แล้วก็เช็คกำลังแบตเตอรี่ครับ เช็คกำลังเวลาสตาร์ทเครื่องนะครับ ว่าแบตเตอรี่มีกำลังไฟยังดีไหมนะครับ โอเค ดับเครื่องก่อน ดับเครื่องแล้วก็ สตาร์ทเครื่องนะครับ เพื่อเช็คกำลังไฟ นี่นะครับ อย่างเช่นรถคันนี้ แบตเตอรี่ยังดีนะครับ ขึ้นกู้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังมีลูกเล่นอย่างอื่นอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวจะมีรายละเอียด แจ้งอีกทีนะครับ สนใจยังไงก็ สอบถามทางแอดมินของทางร้านเราได้เลยนะครับ เมนูภาษาไทยครับใช้ง่ายครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ